ไปไหนรองเท้ามาดามไปไหนแล้ว
Namaste.
นมัสเตครับนมัสเต
How are you? Good.
นี่คือแขกที่มาขึ้นเรือนะครับ
Which part of India? Mumbai. Okay. Welcome on board. We're going to give you a fantastic day.
โปรโมทให้ด้วย
Looks like a peacock.
โปรโปรโมทให้ด้วย พี่โกว้ากุมารทองเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับสวัสดี